จอห์น เนเปียร์ เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นนักคณิตศาสตร์ชาวสก็อต เมื่ออายุ สิบสาม ปี ได้เข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยเซนต์แอนดรูว์ แต่ไม่จบหลักสูตร ต่อมาเดินทางไปศึกษาต่อที่ปารีส จบแล้วเดินทางกลับมาตั้งหลักแหล่งที่สเตอร์ลิงไชร์ ผลงานทางด้านคณิตศาสตร์ที่สำคัญคือ การค้นคิดเรื่องลอการิทึม ลอการิทึมมาจากภาษากรีกว่า โลกอส หมายถึง เหตุผลหรือคำนวณ และคำว่า อาริสมอส หมายถึงตัวเลข ดังนั้นลอการิทึมจึงหมายถึงตัวเลขที่มีเหตุผลนั่นเอง นอกจากนี้เขายังประดิษฐ์สิ่งที่เรียกว่า กระดูกของเนเปียร์ และทำการใช้จุดทศนิยมในการคำนวณคณิตศาสตร์ เสียชีวิตในวันที่ สี่ เมษายน หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด ด้วยอายุประมาณ หกสิบเจ็ด ปี เนเปียร์ได้คิดค้นลอการิทึมโดยใช้ประโยชน์จากคุณสมบัติของอนุกรมตัวเลข ตัวเลขที่มีความท้าทายในการค้นหาตัวเลขถัดไปล่วงหน้าโดยการบวก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จำนวนถัดไปหรือ สอง สี่ หก แปด จำนวนถัดไป และบางส่วนโดยการคูณ สอง สี่ แปด สิบหก หรือ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด แปดสิบเอ็ด เนเปียร์จะทำการติดต่อระหว่างสองชุด และเติมช่องว่างระหว่างตัวเลข ซึ่งเป็นงานที่ยากมากในบรรดาคุณสมบัติอื่นๆ ลอการิทึมให้วิธีการคำนวณที่มีประสิทธิภาพเฉพาะอย่างยิ่งคือการเปลี่ยนการคูณเป็นการบวก การหารด้วยการลบ มักใช้ในตารางหนังสือ หรือเป็นมาตราส่วนลอการิทึมบนกดสไลด์ แม้ว่าลอการิทึมยังเป็นส่วนสำคัญของคณิตศาสตร์ในปัจจุบัน แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ วิธีการคำจำกัดความของลอการิทึมได้เปลี่ยนแปลงไปประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อย เนเปียร์โดยกล่าวถึงลอการิทึมเป็นส่วนชุดตัวเลขก่อน หลังจากวันนั้น คำจำกัดความส่วนใหญ่เริ่มต้นจากแนวคิดของฐานและเลขชี้กำลัง
เนเปียร์ใช้วิธีการคำนวณหลายแบบเพื่อที่เขาจะคำนวณลอการิทึมได้เร็วขึ้น เขาเป็นคนแรกที่แนะนำการใช้จุดทศนิยม และเสนอการใช้เลขฐานสองในการคำนวณ เนเปียร์รู้สึกหงุดหงิดกับกระบวนการทำงานของจำนวนที่มากที่น่าเบื่อ มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ เขาจึงคิดที่จะประดิษฐ์สิ่งหนึ่งขึ้นมาเรียกว่า เนเปียร์บอลหรือกระดูกของเนเปียร์ และนี่ก็คือรูปของกระดูกของเนเปียร์นะคะ เนเปียร์บอลหรือกระดูกของเนเปียร์นะคะ เป็นอุปกรณ์คำนวณแบบแมนนวลโดยใช้แถบงาช้างหรือวัสดุประเภทอื่นๆนะคะ ที่แบ่งออกเป็นส่วนๆ ส่วนต่างๆจะถูกทำเครื่องหมายด้วยตัวเลข และใช้สำหรับการคูณและการหารเป็นหลัก วิธีการนี้นะคะ มีต้นแบบการกำเนิดมาจากการคูณแบบแรทิก จุดประสงค์ของการสร้างเนเปียร์บอลนะคะ ก็เพื่อค้นหาผลหารแล้วก็ผลคูณของตัวเลขอย่างรวดเร็วค่ะ มีลักษณะนะคะเหมือนตารางสูตรคูณ เป็นแท่งสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆ ตีเส้นเป็นตารางคำนวณหลายๆแท่ง โดยแต่ละแท่งจะแบ่งเป็นช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีขนาดและจำนวนเท่ากับที่ปรากฏดังกระดานข้างๆนี้นะคะ และมีการแบ่งช่องย่อยๆออกเป็น เก้า ช่องเท่าๆกัน ช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่ละช่องนะคะ จะถูกแบ่งออกเป็นสองช่องด้วยเส้นทแยงมุม ยกเว้นช่องบนสุดนะคะ ที่ยังเป็นช่องเดียว แล้วก็มีตัวเลขเดี่ยว หนึ่งถึงเก้า ประจำอยู่ ช่องถัดลงมามีตัวเลขที่มีค่าเป็น สอง เท่า สาม เท่า สี่ เท่า จนถึง เก้า เท่าของตัวเลขที่อยู่ช่องบนสุดตามลำดับ โดยตัวเลขแต่ละตัวของผลลัพธ์นะคะ ที่เป็น สอง เท่า สาม เท่า สี่ เท่า จนถึง เก้า เท่าเนี่ย จะถูกเขียนแยกกันอยู่ เมื่อต้องการผลลัพธ์นะคะ ก็จะหยิบแท่งที่ใช้ระบุตัวเลขแต่ละหลักมาอ่านกับแท่งดัชนีที่มีตัวเลข ศูนย์ถึงเก้า ก็จะได้คำตอบออกมาค่ะ
ตัวอย่างการคำนวณโดยใช้กระดูกของเนเปียร์ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คูณ สี่ เราจะหาผลลัพธ์โดยการใช้กระดูกของเนเปียร์นะคะ เราจะจัดแท่งเลข สาม ห้า เจ็ด และ เก้า และข้างหน้าจะเป็นแท่งดัชนี เริ่มจากทางด้านขวา ในแถวที่สี่ ให้บวกตัวเลขสองตัวในแต่ละแนวทแยงของแถวนั้น แล้วเขียนผลรวมใต้คอลัมน์ หากหากได้ผลรวมสองหลัก เราจะจดตัวเลขหลักหนึ่ง จากนั้นจึงนำตัวเลขอีกหลักไปที่เส้นทแยงมุมถัดไปทางซ้าย เราจะสังเกตเห็นว่าเส้นทแยงมุมที่มี แปด และ สาม เนื่องจาก แปด บวก สาม เท่ากับ สิบเอ็ด เราจึงเขียน หนึ่ง ข้างใต้แล้วลากอีกหนึ่งอันไปทางเส้นทแยงมุมทางซ้ายก็คือไว้ข้างบนนะคะ ผลลัพธ์ของ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คูณ สี่ เท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสิบหก